สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาดูผลงานเจ้าเจดมือไวของเราครับผมเนาะ ว้านี่ฮะ ว้าวสุดยอดสุดยอดครับ ทำงานหนึ่งวันครึ่งครับไม่ถึงหนึ่งวันครึ่งดีด้วยซ้ำครับ เจ้าเจดมือไวของเรา จัดจบครับ สองบ่อครับ โอ้โหครับ แล้วออกมาสวยงามมากๆครับผม นี่ฮะของแท้อยู่ตรงนี้ครับผมเนาะ อ๋อนี่ฮะไม่ได้อวยครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับงานโคกหนองนาโมเดลครับสามไร่แปลงของ ชื่ออะไรเขาจำไม่ได้ครับเนาะขออภัย บ้านโคกบัวครับหรือบ้านอังกรวงครับ แต่พื้นที่ตรงนี้เป็นของพระพลาชัยครับ นี่ฮะ รูปร่างของบ่อ แล้วก็ความลึกอยู่ที่หกเมตรครับมวลดินทั้งสองบ่อนี่ก็อยู่เกือบ สองพัน คิวครับ แล้วก็มีคลองไส้ไก่ขนานกันสองคลองฮะ คลองไส้ไก่เราจะออกจากตรงนี้ครับผมเนาะยาวยาวยาวไปใส่ตรงนู้นฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะไล่มาเงี้ยไล่อ้อมฮะ ต้องอ้อมมาครับเพราะว่าดินไม่มีที่ไปครับอ้อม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 มาเนี่ย อ้อมแล้วมาลงบ่อนี้ครับผม แล้วจะมีคลองไส้ไก่เพิ่มไปตรงนี้ครับผมเส้นตรงนู้นครับออกไปยาวไปนู่นครับ โอ้โหเนี่ย ฝีมือเจ้าเจดมือไวครับหรือเจ้าเจดเรซซิ่งของเราครับ สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับผม มาดูกันสิครับว่าใครจะไวกว่ากันครับ เจอเหลียวว่าไวฮะเหลียวก็จบสามวันครึ่งในหนึ่งแปลงครับเนาะทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ แต่มาดูผลงานเจ้าเจดครับ วันนี้มาหาน้องแต่ไม่ได้ถ่ายยูทูบครับมัวแต่ไปปักแปลงครับเลยได้มาช่วงเย็นครับ สุดยอดมากครับไอเหลียวดูไว้ครับนี่ดู YouTube <laughs> กับลูกพี่เจดครับผมเจดมือไว ทีมงานเจดมือไวเหลียวบุรีรัมย์ มาดูบ่อที่หนึ่งครับที่ขุดเมื่อวานเนาะ เมื่อวานขุดครึ่งวันครับเมื่อวาน เมื่อวานเจ้าเจดจัดการไปครึ่งวันครับ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับผม สวยงามครับผมเป็นรูปแบบออกมาที่สวยงามเป็นดินเหนียวครับเนาะดินเหนียวแล้วก็ด้านล่างจะเป็นดินอ่าดินกรวดหน่อยๆฮะ จบแล้วครับ ถือว่า ออกมาอย่างสวยงามครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นการ clearing ครับผมเนาะ พรุ่งนี้เจ้าเจด ก็จะ clearing พื้นที่แล้วก็เรื่องของการขุดคลองไส้ไก่ครับ ถ้า clearing หนึ่งวันเต็มๆก็ มะรืนก็ขุดคลองไส้ไก่ก็จบครับ น่าจะได้ย้ายไปที่ ตำบล หนองเต็งนะครับเทศบาลหนองเต็งแล้วเพราะว่าพื้นที่น่าจะขุดได้แล้วครับเพราะว่า ตรงนี้เรา ของสูงเนินเราไม่ได้ทำแล้วครับ สูงเนินพวกเราไม่ทำแล้วเพราะว่า จบแล้วครับจบที่สามแปลงครับเจ้าเลียวก็คือเก็บงานบ่อนั้นก็คือ จบแล้วครับ นี่ฮะ นี่ฮะคนฉลาดครับ คลองไส้ไก่ของเราครับเชื่อมจากบ่อที่หนึ่งถึงบ่อที่สองครับผมแล้วก็เคลียริ่งพื้นที่ คันบ่อครับผม โอ้ แค่วันครึ่งครับ เจ้าเจดเคลียร์จบครับ สุดยอดมากๆครับผมเนาะ พรุ่งนี้ก็จะพามาชม การ clearing พื้นที่การ ทำคลองไส้ไก่ของเจ้าเจดครับ น่าจะเป็นการช่วงเช้าน่าจะเป็นการ clearing คันบ่อก่อนครับผมแล้วตกแต่งดึง slope คันบ่อก่อนแล้วก็ ช่วงบ่าย ถ้าเสร็จก็น่าจะเป็นการขุดคลองไส้ไก่ครับเนาะ เดี๋ยวให้ดูน้ำครับ น้ำเริ่มซึมออกครับ ความลึกอยู่ที่หกเมตรครับจากดินเดิมครับเนาะ แล้วก็ดูฝีมือครับ นี่ฮะ เจดเรซซิ่งหรือเจดมือไวของเราไม่มี อ่า คำว่าเนาะเนาะเงี้ยเงี้ยครับเนี่ยภาษาภาษาพวกเราว่าเนาะเนาะเงี้ยเงี้ยครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยอัดเต็มที่ครับขึ้นรถแล้วไม่ลงครับเจ้าเจด กินข้าวบนรถครับ น่าจะฉี่ใส่กระป๋องซะด้วยครับก็ไม่ยอมลงจากรถครับอัดงานเต็มที่ครับเป็นเด็กที่ทำงานไม่มีอิดออดครับทีมงานพวกเราครับ รับผิดชอบหน้าที่ดีมากๆครับให้อยู่คนเดียวครับเนี่ยอยู่ในป่าดูบรรยากาศตรงนี้เนาะ รายล้อมไปด้วยต้นไม้ มีป่าล้อมรอบครับ เจ้าเจดไม่แคร์ไม่สนฮะ อยู่คนเดียวลุยคนเดียวครับ นี่ฮะบรรยากาศโดยรวมครับโดยรอบๆของแปลงของพวกเรา เจดไม่สนครับขึ้นอยู่บนรถเนี่ยถือว่า เป็นเมียน้อยแล้วครับคันนี้เนาะเมียหลวงอยู่ที่ สระเพลงครับคันนี้เมียน้อยครับอยู่กับเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงกันฮะคันนี้ อยู่ในสายเลือดครับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ของ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ครับเป็นสายเลือดของเจ้าเจเลยครับนะอยู่ด้วยกันผลึกกำลังกันเนี่ยฮะ control บ่อโคกหนองนาโมเดลออกมาได้รูปร่างที่สวยงามแล้วก็รวดเร็วมากๆครับ พืชถุงพืชถุงพูดถึงฮะขออภัย การขุดโคกหนองนาบางทีหลายๆท่านก็ขุดเป็นเหมือนกันทุกคนครับแต่ว่าการขุดที่ออกมาสวยงามแล้วต้องบวกไปถึงความรวดเร็วด้วยครับเนาะ และความโชคดีตรงแปลงตรงนี้ก็คือดินไม่มีน้ำขังดินไม่พังดินไม่สไลด์ฮะ ปัญหาเรื่องของดินไม่มีฮะ ก็ทำให้เราเร็วขึ้นอย่างมากมายแล้วก็สภาพของดินก็ออกมาอย่างเงี้ย ทำงานสบายมากครับแล้วก็บริบทการจัดแปลงบ่อที่หนึ่งบ่อที่สองอยู่ที่ความเหมาะสมครับ แล้วก็รูปแบบของบ่อครับเนี่ยฮะทำให้เราได้เร็วขึ้นมากๆครับเนาะ อย่างเมื่อกี้แปลงของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี สองหนึ่งห้า ซี อาจารย์เหลียวครับขุดในน้ำครับโอ้โหอาจารย์เหลียวเจอของจริงครับต้องใช้ไม้รองแท็กครับขุดแบบ ขุดทั้งน้ำตาครับเนาะต้องสู้กันไปเหลียวบอกว่า ต้องต้องสู้ครับเมื่อวานเมื่อวานก่อนที่มาเจอแปลงของเราเจอแปลงสวยงามครับ จัดที่สามวันครึ่งจบ โคกหนองนาโมเดลสามไร่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเพราะเราเจอบริบทพื้นที่ที่สวยงามครับ แต่ว่าวันนี้ย้ายไปบ้านหนองม่วงเจอของดีฮะเจอน้ำครับตาน้ำใหญ่แล้วก็พื้นที่ที่เฉอะแฉะไปด้วยน้ำครับชุ่มน้ำมากๆเลย ก็เราเลือกไม่ได้ครับเนาะ อย่างวันนี้เจ้าเจดมาถึงจะอยู่ในป่าครับเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นช้างเผือกในป่าครับเนาะ พื้นที่สวยงามไม่พอครับเนาะบรรยากาศดีมากๆเลยครับเข้ามาตรงนี้ร่มรื่นมากๆครับแล้วก็รูปแบบบ่อที่สวยงามจริงๆรูปแบบบ่อที่ดูสวยงามแล้วก็ถูกต้องตามแบบที่เราปักมาฮะ เรารูปร่างบ่อสวยงามครับถูกต้องตามแบบที่นายช่างออกมาครับ แล้วก็สวยงามมากๆครับความลึกของบ่ออยู่ที่หกเมตรครับตรงนี้ น้ำจะไม่มีตาน้ำมาครับแต่ว่าถ้าน้ำ ช่วงฤดูฝนน้ำเข้ามาเต็มเลยเพราะว่าน่าจะไม่ เหมือนกับว่า น้ำจะน่าไม่แห้งขอดถึงอ่านั่นครับน้ำน่าจะอยู่ตลอดถึง ชนปีที่ฝนเข้ามาครับเนาะ นี่ฮะวันนี้เลยพามาชมผลงานครับมาไม่ทันน้องครับ มาถึงก็จอดแล้วเพราะว่าจบแล้วครับ นี่ฮะ จบพักผ่อนได้เลย ไม่มีปัญหาครับ นี่ฮะไม่มีว่าวันพักทงพักเที่ยงครับกินข้าวบนรถ ถ้ามีหมูปิ้งนี่จะไม่วางรถด้วยซ้ำครับเนาะขับด้วย กินด้วยขุดด้วยครับ สุดยอดมากครับนี่ฮะคือทีมงานคุณภาพของพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับกับน้องๆนักขับที่มีศักยภาพครับผม อ่ะเรามาดูบนดินเดิมครับ ดูรอบคันรอบบ่อที่สวยงามครับ อ่ะจะพาไปดูด้านล่างครับเนาะเราจะลงไปดูความลึกที่เมตรห้าสิบครับ นี่ฮะ สวยงามครับผมอันนี้คือเรายังไม่ได้ ไม่ได้แต่งคันเลยก็มองดูระเกะระกะเฉยๆครับเนาะแต่ถ้าแต่งคันแต่ง slope ขึ้นมาก็จะดูสวยงามครับเนาะ นี่ฮะ อันนี้ไม่ต้องใช้ปีกนะครับ โอ้โห ถือว่าสวยงามครับขุดโคกน้องน้องน้องนามาจน ชินนะครับเจ้าเจียดอยู่ในสายเลือดคือโคกน้องนาโมเดลครับ เป็นเหมือนช่างแกะสลักครับมีงานศิลป์อยู่บนหัวครับเนาะ ขุดตามรูปทรงครับแต่ว่า มันต้องคนใจรักจริงๆครับถึงจะจบครับ ถ้าใจไม่รักเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับ สู้งานอดทนครับ กินคนเดียวอยู่คนเดียวครับ เนี่ยตอนนี้ก็เป๊กเหล้าขาวไปแล้วเนี่ย ของเราน่าจะขุดคลองไส้ไก่มาเพิ่มครับไม่เห็นเจ้าของแปลงมาครับ ว่าจะ คุยกับเจ้าของแปลงว่าจะขุดคลองไส้ไก่เพิ่มเติมไปสักหน่อยฮะ ออกจาก มุมนี้ครับความยาวประมาณเกือบ สี่สิบเมตรครับ ออกจากบ่อครับ ทำขนาดทองคำครับเพื่อถึงตรงนี้ครับผมเนาะ นี่ฮะ เร็วแรงทะลุนรกครับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ เนี่ยรุ่น standard ก็จริงครับแต่ว่า กับพละกำลังเหลือๆแล้วก็ บวกกับฝีมือคนขับของเราครับเนี่ยฮะ ทำลายสถิติเลยครับสองบ่อ สามไร่เนี่ยจบภายในวันครึ่งครับถือว่าสุดยอดมากๆครับเนาะ ถือว่าเอาใจใส่งานเต็มที่ครับถึงงานถึงออกมาดีแล้วก็สวยงามแล้วก็รวดเร็วครับผม นี่ฮะ สบายสบายชิวๆอยู่ใต้ร่มไม้ครับ ของเมื่อวานของวันนี้ สระ ซาลยังไม่ได้กินเมื่อวาน นี่ฮะ รถคู่ใจของเขาครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุนบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ